พลังที่แท้จริงในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆอยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่คุณทำและคิดตอนนี้กำหนดอนาคตของคุณ แทนที่คุณจะจมอยู่ในความคิดสิ่งที่คุณขาดหรือไม่สามารถที่จะทำได้ ให้คุณมุ่งเน้นไปที่ความเป็นไปได้ค่ะ ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความมั่งคั่งของโอกาสที่จะมาสู่คุณ เชื่อในความอุดมสมบูรณ์ เพื่อรอให้คุณเข้าใจ จำไว้เสมอค่ะว่าจักรวาลรู้สึกถึงพลังงานและความคิดของคุณ เขาตอบสนองต่อความรู้สึก ที่คุณส่งออกไป ดังนั้นหากคุณคิดและรู้สึกสอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่ตลอดเวลา ไม่หลงทาง เวลาคุณมีแนวโน้มที่จะดึงดูด ดังนั้นหากคุณคิดและรู้สึกสอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการอยู่ตลอดไม่หลงทาง เวลามีแนวโน้มที่จะดึงสิ่งเหล่านั้นเข้ามาค่ะ ในชีวิตของคุณ การทำความเข้าใจ ความแข็งแกร่งของความคิดของคุณแสดงให้เห็นว่าคุณรับผิดชอบเรื่องราวชีวิตของคุณ คุณมีพลังที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณด้วยความสุขความสำเร็จ และความอุดมสมบูรณ์ ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวคุณ คุณจะกลายเป็นสิ่งนั้นค่ะดังนั้นสิ่งที่ดีนึกภาพโลกที่สดใสและเป็นบวกสำหรับตัวคุณเอง ยิ่งคุณเข้าใจสิ่งนี้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเห็นว่าคุณไม่สามารถตำหนิผู้อื่นได้ว่า คุณอยู่ที่ไหนในชีวิตของคุณ คุณเป็นคนเขียนเรื่องราวของคุณเอง คุณเป็นคนควบคุมโฟกัสไปที่ความคิดเชิงบวกและเสริมพลัง เพราะพวกเขามีเวทมนต์ในการกำหนดชีวิตของคุณคิดว่าความคิดของคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ หากคุณปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความกตัญญู พวกเขาจะเติบโตและทำให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะสม ดูแลพวกเขาและดูชีวิตของคุณจะเบิกบานเบ่งบานนะคะ อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือสงสัยมารั้งคุณไว้ เชื่อและศรัทธาว่าคุณสามารถกำหนดชีวิตของตัวเองได้ด้วยความคิดของคุณ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นด้วยวิธีที่คุณคิดค่ะเมื่อความคิดเชิงลบปรากฏขึ้นให้คุณสังเกตพวกเขาแต่อย่าปล่อยให้พวกเขากำหนดชีวิตของคุณ สิ่งที่จะทดแทนให้คุณทดแทนด้วยสิ่งที่เป็นบวกค่ะ ฝึกตัวคุณเองให้เป็นด้านสว่าง แม้ว่าสิ่งต่างๆจะยาก รู้ว่าคุณมีศักยภาพไม่จำกัด และของขวัญพิเศษอย่าจำกัดตัวเอง รักษาผู้คนและทรัพยากรในเชิงบวกไว้รอบตัวคุณนะคะ หาพี่เลี้ยงหรือเมนทอร์หากจำเป็นอ่านหนังสืออ่านบทความ ฟังครูบาอาจารย์ที่ตรงกับเป้าหมายของคุณ เลือกที่จะเป็นรับข้อมูลความรู้ที่ตรงเป้าหมายกับชีวิตของคุณ พูดคุยกับคนที่ยกจิตยกใจคุณขึ้น และกระตุ้นคุณ เมื่อคุณอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในเชิงบวก และมีแต่ความเป็นไปได้ มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจ เพิ่มการสั่นสะเทือน เพิ่มพลังงาน และช่วยให้คุณเชื่อในความฝันของคุณมากขึ้นค่ะ ทุกครั้งที่คุณบรรลุความสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ก็ให้คุณตอกย้ำความเชื่อที่ว่าคุณมีความสามารถและอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ดังนั้นวันนี้ เรามาเลือกอย่างมีสติมาหล่อเลี้ยงจิตใจของเราด้วยความรักและความศรัทธา ด้วยความคิดที่เสริมพลังบวกและความทะเยอทะยาน ให้หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จและรดน้ำด้วยการกระทำ เพราะในการทำเช่นนั้นคุณไม่ได้กำหนดชะตากรรมของคุณ แต่ยังรวมถึงโลกรอบตัวคุณด้วย หากทุกคนยังฟังอยู่ในคลิปนี้ อยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม ขอบคุณจากหัวใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า